กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องขามาคือเก่า บ่ไปไสดอกค่ะ ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนที่มาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่เสมอๆแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามบ้านน้อยยายรินเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะเชื่อว่าบ้านใดคนใดยายรินทักทายบ่ฮอดบ่ถึงก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะลางเทื่อว่างบ่ตรงกันแน่ยากการยากงานแน่เนาะค่ะเนาะผู้จังหนึ่งบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีเวลาที่สิเบิ่งหมู่พวกอยู่ เบิดมื้อผู้ส่วนใหญ่แล้วก็ทำงานหรือว่าอินเทอร์เน็ตไปนอกบ้านอินเทอร์เน็ตบ่มีก็เบิ่งหมู่บ่ได้จั่งซี้ก็มีเนาะค่ะเนาะหลากหลายเหตุผล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเฮาก็มีกำลังใจดีๆมาเป็นพี่เป็นน้องมาให้การสนับสนุน ซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนหนุนใจให้กันและกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะมีเรื่องราวดีๆก็มาแบ่งมาปันกันคือเก่าค่ะเมื่อนี้ยายรินก็มาจวดๆทรงสีแปลกๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมักหลายทรงมันหั่งไก่ <laughs> อ๋ออยากหัว ทรงผมแหมพี่น้องลูกสาวยายรินว่าแม่แม่เจ้าเป็นงูเก่งกองว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้างูหยังก็สิเป็นตัวเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปแต่ละคลิปฟังจบแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดแหน่ลงในคอมเมนต์ให้ยายรินอ่านนำแหน่เด้อค่ะเด้อทุกๆครั้งที่ยายรินอ่านคอมเมนต์ของอ้ายของน้องมีความสุขหลายๆค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาต่อลมหายใจต่อ ชีวิตให้กำไรชีวิตให้ยายรินได้มีความสุขมีรอยยิ้ม ไปได้ในแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันและกันทุกๆคอมเมนต์มีความหมายมีคุณค่าค่ะถึงแม้ว่ายายรินสิตอบทุกๆคอมเมนต์บ่ได้ ยายรินก็อ่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆตัวอักษรนะคะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเข้าเรื่องกัน ในเรื่องพลังบวกกำลังแรงใจดีๆเนาะค่ะเนาะสำหรับใครหลายๆคน นะคะยายรินขอส่งกำลังใจให้สำหรับใครหลายๆคนที่เคยคิดท้อแท้สิ้นหวังในโชคชะตาที่เราเกิดมาทำไมเราเกิดมาแล้วเราต้องลำบากขนาดนี้ ทำไมเราเกิดมาเราไม่มีเหมือนคนอื่นเขาหลายๆคนจะมีโมเมนต์นี้ซึ่งยายรินเองเคยมีแวบเข้ามาในสมองแต่เราจะไม่เก็บโมเมนต์นี้ไว้ให้เป็น สิ่งฝังใจของเรานะคะ เปลี่ยนโมเมนต์นี้กลับมาเป็นพลังบวก สร้างสิ่งดีๆ ต่อยอดให้ตัวเอง ด้วยตัวของเราเองค่ะ คลิปนี้ยายรินก็สิมาต่อยอดชีวิตให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าในการที่เราไม่มี เราต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เรามีอยู่มีกินมีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อยอดชีวิตให้ตัวเองจากสิ่งที่ไม่มีเนาะค่ะเนาะค่ะ ชีวิตแม่ค้าต่างแดนของยายรินเกิดขึ้นได้อย่างไร เธอทำอย่างไร เธอถึงได้มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยใช้หนี้ใช้สิน การต่อยอดชีวิตของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกัน แต่ของยายรินจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะยายรินมาอยู่ประเทศอังกฤษ ยายรินก็คิดอยู่อย่างหนึ่งว่า เรา จะทำอย่างไร ถึงจะมีเงินเป็นของตัวเอง โดยปกติแล้วยายรินเป็นคนไม่เคยเอ่ยปาก ขอเงินใคร ไม่เคยเอ่ยปากขอเงินใคร ส่วนอดีตสามีที่ตอนนั้นยังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ เขาให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่ขอค่ะพี่ยายรินสิเป็นคนประมาณนี้ เป็นคนที่สู้ชีวิตหาเงินด้วยตัวเอง ถ้าใครเคยได้ฟังคลิปยายรินตอนเริ่มต้นเก็บเงินหรือมีรายได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ นั่นคือจิตสำนึก เอ้ยสำนึกขออภัยค่ะ นั่นคือจิตสำนึกที่ปลูกฝังให้ตัวเองตั้งแต่อายุ 6 ขวบของการที่จะมีเงินเป็นของตัวเอง หารายได้ให้เป็นของตัวเองยายรินต่อยอดชีวิตให้ตัวเองมาจากสิ่งที่ไม่มี มาจากสิ่งที่ขาดหาย มาจากความจนค่ะพี่น้องค่ะ ความจนเนี่ยแหละเฮาใส่ให้เป็นบันไดต่อยอดชีวิตให้ตัวเอง ใช้ความจนให้เป็นประโยชน์ นะคะ อย่าสู่ใส่ความจนให้เป็นที่ตอกย้ำความรู้สึกของเฮา มันยิ่งทำให้เราจนไปอีกค่ะ จนกายบ่พอยังจนใจอีก มันจะทำให้เราพบแต่ความทุกข์ค่ะสิให้หาความสุขให้เจ้าของบ่ได้ ดังนั้นแล้ว เราต้องนำความจนมาต่อยอด ให้กำไรชีวิตของเรายายรินมาอยู่ต่างประเทศยายรินเคยเป็นแม่ค้าขายของมาก่อน เมื่อมาอยู่ต่างประเทศ หูตาต้องไวค่ะพี่น้องคะไวแล้วสังเกตเป็นแล้วเราต้องต่อยอดนำความรู้ประสบการณ์ของเรามาทำของขาย ขายกับขายให้คนไทยนำกันค่ะพี่น้องคะหรือฝรั่งบางท่านเขาก็ซื้อกินนะคะค่ะค่ะยายรินได้เรียนรู้วิชาเหล่านี้บ่ได้เรียนจบหลักสูตรการทำอาหารบ่ค่ะยายรินเป็นคนมีใจรักในการ ทำอาหารมาก่อน แต่สถานที่ทุกๆสถานที่ที่ยายรินเคยผ่านชีวิตมาก่อนยายรินสินำมา ต่อยอดปรับปรุงแก้ไขแล้วก็นำออกมาทำมาหากิน ทำมาค้าขายค่ะ อายไหมที่จะขี่จักรยานขายไส้กรอกขายปลาร้าในต่างแดน ยายรินเคยถูกตราหน้านะคะ ว่ามีผัวฝรั่งขี้นก มีผัวทุกข์ มันก็เลยได้ไปขายปลาร้าอยู่ต่างแดน มีผัวทุกข์ มันก็เลยได้ไปขายปลาทูเค็ม ขายปลาทูนึ่ง ขายไส้กรอกอยู่ต่างแดน ว่าซั่น เพิ่นว่า ค่ะ พี่น้องค่ะ เจ้าสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่ เจ้าสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่เจ้านั่นล่ะค่ะ โชคดีปานใด บินลัดฟ้ามาขายปลาแดกปลาร้าอยู่เมืองนอกนี่ โอ้ย มันบุญหลายแล้วเด้อพี่น้อง บุญหลายสายยาวค่ะพี่น้องค่ะ จะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณรักค้าขาย อาชีพค้าขาย คุณก็ทำได้ ขอให้คุณมีใจสู้ มาฮอดเมืองนอกแฮ่งเป็นโอกาสที่ดีค่ะพี่น้อง ที่จะต้องมาทำปลาร้า สมองด้วยภูมิปัญญาของเราที่เคยมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมต้นกำเนิด พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างมาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดปลาร้า มาฮอดเมืองนอก เราก็ใช้ความรู้ภูมิปัญญานั้นๆทำ ไผล่ะสิบ่อยากกินปลาร้าบ้านเจ้าของ ปลาร้าที่ทำเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่กรรมวิธีบ้านๆ ภูมิปัญญาบ้านๆ เฮ็ดเอง ขายกิโลเท่าไหร่ค่ะ กิโลหนึ่งก็ 700-800 พุ้นล่ะพี่น้องค่ะ ตีเป็นเงินไทยแล้วก็ 700-800 บาท กิโลละ 1,000 บาทค่ะพี่น้อง ยายรินขายนะคะ ค่ะ ก็ขายปลาร้าจนได้ปลดหนี้ปลดสิน ขายไส้กรอกจนได้ปลดหนี้ปลดสิน ทางบ้านภาระต่างๆ ก็ขายปลาร้า ขายปลาทูนึ่ง ขายไส้กรอกนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ทุกๆพื้นที่ที่เราอยู่ เราต่อยอดให้ตัวเอง เราสร้างโอกาส ค่ะพี่น้องคะ สร้างโอกาสให้เจ้าของเสมอๆ เราไม่สามารถที่จะคาดหวังให้ใครมาสร้างโอกาสให้เราได้ เราไม่สามารถคาดหวังว่าใครจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้เราได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นแล้วโอกาส แล้วก็ความหวังเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเราเอง เราต้องสร้างโอกาส สร้างวิกฤต จากตรงจุดที่แย่ให้มันเป็นจุดที่ดี แล้วก็ต้องได้ผลนะคะ ค่ะ คนเฮามีการลองผิดลองถูกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะพี่น้องค่ะ การทำมาค้าขายเป็นชีวิตแม่ค้าในต่างแดนนี้ไม่ได้ง่ายนะคะ บ่ได้ง่าย บ่ได้ง่ายเลย หรือว่าอาชีพใดๆก็แล้วแต่ บ่ง่าย บ่ง่ายค่ะ บ่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกำลังที่เราจะทำ และจะผ่านมันไปได้เนาะค่ะเนาะ ในกรณีของยายรินนี่ ยายรินก็มีประสบการณ์จากเคยอยู่เมืองไทย สมัยยายรินอยู่เมืองไทย ยายรินก็มีร้านขายลาบก้อย ขายส้มตำ สมัยอยู่กับอดีตสามี พ่อของลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็ไต่เต้า ต่อยอดเจ้าของ พอมาอยู่เมืองนอก มามีผัวฝรั่งค่ะ เขาก็ซ่าว่า อันผัวฝรั่งขี้นก เอาอันยายลินไปเมืองนอก เอามันไปขายปลาร้าว่าซั่นว่า พี่น้องคะ การที่เฮามีแฟนต่างชาติเนาะค่ะเนาะ ก็อย่างที่ยายลินเคยเว้ามาหลายๆคลิปค่ะ เราไม่สามารถคาดหวังความช่วยเหลือจากเขาทุกๆสิ่งอย่างได้ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันหนักเกินไป เฮามาอยู่ฮ่วมบ้านฮ่วมเมืองเพิ่น มาอยู่ฮ่วมเพิ่นนี่ บ่ว่าสิเป็นผัวไทยผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องซอยกันสร้าง ทำมาหากิน โชคดีอยู่ว่าเขาบ่เป็นคนมักโลภที่จะเอาของของเรา ดังนั้นแล้ว ชีวิตค้าขายในต่างแดนเราขายได้ นอกเหนือจากจะช่วยประหยัดมัธยัสถ์เขาแล้ว เฮายังได้ซอยเหลือพ่อแม่ เฮายังได้ซอยเหลือความขัดสนต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดังนั้นแล้วการต่อยอดให้เจ้าของมีได้หลายๆวิธี แต่ยายลินเลือกที่จะใช้ชีวิตค้าขายที่ต่างประเทศค่ะพี่น้อง เงินมันเป็นกอบเป็นกำ ในแต่ละครั้งที่ยายลินขายในแต่ละวีคเนาะค่ะเนาะ วีคต่อวีคที่ยายลินเฮ็ดของขาย ยายลินทำงานเลิกงาน 11 โมงเช้า ที่เหลือยายลินใช้เวลายืนตั้งแต่ 11 โมงเช้า บางวัน 3-4 ทุ่ม ยายลินจั่งค่อยสิได้กินข้าว ห่าลางมื้อยายลินบ่ได้กินข้าว พี่น้องคะ ความที่เร่งรีบเพื่อให้ทันออเดอร์ที่เพื่อนๆสั่ง วันเสาร์จะต้องไปส่งเขา ดังนั้นกับข้าวทุกกล่องทุกชนิดทุกอย่างไม่เคยแช่เย็นแช่แข็ง ขายสดค่ะพี่น้องคะ ค่ะ อายไหมจะต้องขี่จักรยานไปขายของ บ่อายดอกค่ะพี่น้องค่ะ สิไปอายเฮ็ดอิหยัง ย่างกะย่าง มีจักรยานขี่กะทุ่นแรงไปหลายเติบ จักรยานคันที่มันหายไปน่ะ ซอยยายลินขายของได้เป็นล้านพุ้นเด้พี่น้อง ใส่คอจักรยานไปตามตรอกซอกซอยค่ะพี่น้องค่ะ ประหยัด ไม่ต้องจ่ายค่ารถเมล์ค่ะพี่น้องค่ะ เราอยากจะลัดเลาะไปซอยไหนเราก็ไปได้ ไปที่ที่พอสิไปถึงค่ะพี่น้องค่ะ หรือจากนั้นเราก็ข้ามเรือ ขนใส่รถเข็นขึ้นรถเมล์ไปส่งเพื่อนๆในตัวทาวน์ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมารออยู่ในตัวเมืองว่านัดเจอกันหม่องใดหม่องหนึ่งค่ะ นี่คือนักสู้ชีวิตในต่างแดนของมาดามเมียฝรั่งหลายๆคนที่สู้ชีวิตหลากหลายสไตล์นะคะนะ หลากหลายการทำมาหากินค่ะ ยายลินถนัดขายของ ยายลินก็ขายของค่ะพี่น้องค่ะ สนุกม่วนค่ะ พัฒนาปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เสมอๆ ไส้กรอกได้มาจั่งใด สูตรมาจากไส เวลายายลินกลับไปเยี่ยมบ้านที่เมืองไทย ยายลินมีพี่มีน้องที่ทำมาค้าขาย ยายลินก็ฝากให้เพิ่นไปถามเจ้าของเขียงหมู คนที่เฮ็ดไส้กรอกขายประจำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยบอกผู้ใดง่ายๆเด้อพี่น้อง แต่โชคดีว่าเพิ่นทำมาค้าขายร่วมกันเพิ่นก็บอก ยายรินก็นำมาต่อยอดให้เจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ นำมาต่อยอด คลิปนี้ยายรินมีคำตอบให้น้องมี่ช่องปรามมี่ถามยายรินมาว่า ถ้ากรณีสาวๆต่างแดนเนี่ยเมียฝรั่งอยากจะทำไส้กรอกกินหรือว่าทำขายเราจะไปซื้อไส้ที่ไหนค่ะ ปกติในเว็บไซต์ก็จะมีขายแต่ยายรินไปซื้ออยู่ร้าน butcher ของฝรั่งค่ะร้านขายหมูขายเนื้อของฝรั่งค่ะ ถามเขาถามว่าskin sausage เธอมี skin sausage ขายบ่แบ่งขายให้ฉันแหน่ค่ะ หรือว่าถ้าบ่รู้ว่าสิเว้าว่าจั่งใดซี้ใส่ข้อไส้กรอกฝรั่งน่ะที่ฝรั่งเขาเฮ็ดไส้กรอกขายน่ะ ถามเขาว่าฉันอยากได้อันเนี้ยแต่บ่เอาไส้กรอกเธอได้อยากได้ตัวไส้มันนี่ เธอมีขายให้บ่ถามเขาเลยค่ะ ร้าน butcher ในประเทศอังกฤษจะมีไส้เทียมขายให้เรา ซึ่งถุงหนึ่งประมาณ 15 ปอนด์เนาะค่ะเนาะ15 ปอนด์ก็หลายร้อยบาทเฮาอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วเฮาเอามาเฮาสามารถมายัดได้โอ้ยเป็น4-50 กิโลค่ะพี่น้องค่ะต่อใส่ถุงหนึ่ง15 ปอนด์เนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็สิซื้อมาแช่แข็งไว้ ซึ่งไส้กรอกไอ้ไส้ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะแช่เกลือ เขาจะหมักเกลือมาพร้อมเรียบร้อย เวลาเฮาสิใส่นำมาใส่เฮาก็มาล้างน้ำเกลือออกล้างน้ำอุ่นความคาวเขาออกเนาะค่ะเนาะเฮาก็มายัดมาเฮ็ดค่ะค่ะ วิถีชีวิตแม่ค้าต่างแดนยายรินคั่วเอาหมดซุอย่างค่ะปลาร้าสับปลาร้าบองปลาร้าสุกปลาร้าดิบ ลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดหมกหน่อไม้เฮ็ดทุกอย่างที่สาวไทยสั่งมาค่ะพี่น้องคะปลาจงปลาจ่อมส้มไข่ปงไข่ปลาปลาส้มแบบโตก็มีแบบสับก็มีเฮ็ดทุกอย่างเท่าที่สินำเงินเข้ามาในตัวเจ้าของได้เท่าที่เราจะมีเงินเป็นของตัวเองค่ะพี่น้องคะชีวิตสู้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่มันสุดยอดกว่าสู้อยู่เมืองไทยพี่น้องสู้เมืองไทยนี่มื้อใดเมื่อยก็ยังรู้สึกว่าฉันยังมีบ้านให้กลับ แต่สู้อยู่ต่างประเทศนี่ไปหน้าอย่างเดียวพี่น้องค่ะ สู้ชีวิตต่อยอดให้เจ้าของทุกๆสิ่งอย่าง บางคนบ่มักค้าขายบ่ค่อยมีทักษะทางการเฮ็ดกับข้าวก็ซื้อเพิ่นกินเอาหลายๆคนมีทักษะในทางการนวดก็ต้องสู้ชีวิตหาเงินหาทองไป เพราะหยังว่าติบางคนสามีบ่ได้ support ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่คือการสู้ชีวิตบ่ได้ว่ามีผัวฝรั่งขี้นกติบ่มีผู้ใดเป็นฝรั่งขี้นกดอกพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเงินเพิ่นเพิ่นก็แพงเนาะค่ะเนาะอันใดเพิ่นพอให้ได้เพิ่นก็ให้แต่ถ้าเราหาได้เองนี่พี่น้องหาได้เองต่อยอดให้เจ้าของได้เองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทึ่งอึ้งเสียวเด้พี่น้อง <laughs> สุดยอดของชีวิตนะพี่น้องค่ะ สุดยอดนะคะ การที่เราได้มาต่อยอดชีวิตให้ตัวเองที่ต่างประเทศนำทักษะนำประสบการณ์นำความรู้ที่เรามีติดตัวเรามาจากเมืองไทย พอเรามาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเนี่ย เราได้สามารถได้มาต่อยอดทำให้ชีวิตเราได้มีอยู่มีกิน 70% มาจากตัวเราเองค่ะพี่น้องคะ คว้าได้คว้าเอา ยามน้ำขึ้นให้ฟ้าวตักพี่น้องเอ้ย โอกาสอยู่กับเราไม่นานค่ะพี่น้องคะ น้ำขึ้นต้องฟ้าวตัก โบราณเพิ่นว่าไว้ ใช้ไม่เคยหมดค่ะพี่น้องคะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบพี่น้องค่ะ เว้านัวหัวม่วนนำกันไป แบ่งปันประสบการณ์กันไปของการสู้ชีวิต ของการต่อยอดของชีวิตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ ขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็สมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอยู่ ต่อยอดต่อๆขึ้นไปให้ถึงสูงสุดเท่าที่ท่านจะทำได้นะคะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตประจำวัน และสิ่งที่ท่านทำอยู่ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ จวดๆ <laughs>